หรอกตื่นก็คือมีสติ เวลาถ้าเรามีสติอย่างต่อเนื่องนี่จิตเราจะตื่น จะมีความตื่นตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่เคลิ้มไม่หลับ แต่ยังไม่มีปัญญายังเป็นโสดาบันไม่ได้จะเป็นโสดาบันต้องมีปัญญา ต้องเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเรา ต้องเห็นว่าความเจ็บนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเป็นของร่างกาย ร่างกายมันจะเป็นอะไรก็ต้องไม่ไปทุกข์ไปเดือดร้อนกับมัน ถ้ายังไปทุกข์ไปเดือดร้อนกับมันก็แสดงว่ายังหลงยังไปคิดว่ามันเป็นตัวเราของเราอยู่ คนอื่นเวลาเขาเจ็บเราเดือดร้อนไหม ใช่ไหมร่างกายเราเจ็บทำไมมาเดือดร้อนมันก็เหมือนกันร่างกายเราร่างกายของคนอื่นมันก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน แต่เราไปหลงคิดว่าร่างกายเรานี่เป็นของเรา เราก็ต้องพยายามมองร่างกายของเราให้เหมือนกับร่างกายของคนอื่นให้ได้ ร่างกายคนอื่นตายเราไม่เดือดร้อนร่างกายของเราตายเราก็ไม่ต้องเดือดร้อน ร่างกายของคนอื่นเป็นมะเร็งเราร่างกายเราเป็นมะเร็งเราก็ต้องไม่เดือดร้อน อย่างนั้นน่ะถึงจะเป็นโสดาบันได้